โอ้วิวสวยงามนะครับ นี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่เอ่อ ตีนเขาพนมรุ้งครับนี่ครับ มองไปก็จะเห็นนะครับ พนมรุ้ง ไม่ใช่ตีนเขาหรอกอยู่ใกล้อยู่นะ โอ้ ขุดสระครับขุดสระ นี่ครับ ทีมงาน เสี่ยฟอร์ดนะครับ นี่ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม เอาคลิปนี้ครับ พามาชม เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบแปดครับทีมงานเสี่ยฟอร์ดนะครับทอเจริญทรัพย์นะครับ จัดจ้านย่านละหานทรายนะครับ ทีมงานนี้ ไม่ได้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ โอ้ ยังจัดจ้านเหมือนเดิมนะครับงานเยอะเหมือนเดิม ลั่นเบาคันเนี้ย จัดหนักหน่อยฟอร์ด วิ่งงานปากบ่อครับ เต็มกล่องเลย นี่คันใหม่ครับจัดมาจากอู่สงวนศักดิ์ เอ๊ นี่คนขับนี่ไม่ธรรมดาครับดูทรงผมครับ ทรงผมได้ใจ ครับเสี่ยจูนะครับ ชื่อจูนะเขาชื่อจู จูน้อยครับ จูไม่ค่อยใหญ่ <laughs> เอา วิ่งกันกี่คันเนี่ย โอ้ มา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 ลงมา หางด้วนแล้วนั่น ทีมงานนี้เขาใช้แต่รถอู่สงวนศักดิ์นะครับเครดิตเขาดีนะครับ เดก้านะครับ อันนี้นี่ออกมานานแล้วครับสมัยแรกๆเลยของอู่สงวนศักดิ์นะครับ เออเยอะๆหน่อย อืม เอาดับ ดินโซนนี้ก็จะเป็นดินประมาณนี้แหละครับ นี่ขุดลึกไปประมาณสองเมตรแล้วก็ นะครับ จะประมาณนี้ครับ โอ้เขา อันนี้นี่เขาล้วง ข้างนอกออก ให้เป็นรูปสระก่อนนะครับ นี่ ให้เป็นรูปสระก่อนนะครับนี่ เอาขอบก่อนแล้วก็มากินไส้ในนะครับนี่ นี่ครับ สระตั้งประมาณสักหนึ่งไร่ได้ครับ สวัสดีไปยังทีมงานด้วยครับ เขาน่าจะแยกสองทีมครับเพราะว่าทีมงานนี้เขามี เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ สองคัน โอ้ลมแรง นี่ครับพนมรุ้งครับ เคยมาเที่ยวกันไหม อยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ โอ้โห มา ไหวเปล่ากันเนี่ย แผ่นแผ่นแผ่น ดินข้างล่างนี่แข็งโป๊กเลยครับ โอ้โอ้โห สายควันครับ นี่ นี่ครับ คันนี้นี่ลั่นจัดนะครับ โอ้ท่อไม่เหลือแล้วครับแฝดสามก็หาย หม้อก๋วยเตี๋ยวก็หาย เจ โอ แปด ซี สองร้อยสิบครับ เป็นเครื่องตัวแรงเลยครับเครื่องตัวนี้ สิบ ยี่สิบสี่วาล์วนะตัวนี้ยี่สิบสี่วาล์ว เจ โอ แปด ซี นี่ยี่สิบสี่วาล์ว สบายเลยยืนหลังเสือนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โคกเมือง นะ เป็นถิ่นของเสี่ยแพรนะครับถิ่นนี้นะครับแต่ว่าเสี่ยฟอร์ดจะมาหากินอยู่เรื่อยแหละ โอ้ลมแรงใช่วะ เสี่ยฟอร์ดมาหากินอยู่เรื่อยครับโคกเมือง เพราะว่าไม่ไกลกันนักนะครับเสี่ยฟอร์ดนี่อยู่บ้าน เทพยักษ์นะครับเทพยักษ์ ถิ่นนี้ก็จะเป็นของต้นไทยเจริญด้วยนะครับต้นไทยเจริญเสียแพร นะครับ งานเยอะครับโซนโคกเมือง เอ่อเป็นบ้านเอ่ออะไรนะปราสาทเมืองต่ำนะครับถ้าใครเคยมา แผ่นแผ่นแผ่น โอ้ <laughs> โอ้ย เอ เสี่ยฟอร์ดเนี่ยน่าจะแบบจัดท่อลั่นทุกคันนะ เออ วิ่งกันสามคันนะครับนี่เทอยู่ข้างหน้านี่แหละ ระยะ ก็ ร้อยเมตรครับ วิ่งร้อยเมตรใช้รถดั้มสามคันพอดีเลยนะครับ ราคาถ้าให้ผมเดานะ น่าจะ ผมเดานะครับผมเดาน่าจะร้อยห้าสิบ พร้อมดันนะครับงานปากบ่อโซนนี้ ผิดพลาดก็ไม่รู้ครับผมเดานะครับ <laughs> นี่เสี่ยจูปกตินี่ แต่ก่อนอยู่กับเสี่ยเบนซ์นะครับขับรถไถตู้แอร์ นะครับ เดี๋ยวนี้นี่มาอยู่กับเสี่ยฟอร์ดนะครับ เลื่อนตำแหน่งมาขับรถดั้มนะครับ ทรงผมเขาเท่ครับ ทรงผมเหมือนเงาะป่าครับ จัดหนักกับบุ้งกี ศูนย์จุดหก ครับ เป็นรถที่เป็นรถขุดที่ยอดฮิตครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ สวดส่งได้นะครับ สวยงาม เครื่องยนต์เป็นของมิตซูครับผม เก้าสิบสาม แรงม้าครับ สี่สูบ คอมมอนเรล นะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ สิบสาม ตันครึ่งครับ ใบแท็กนี่ เจ็ดสิบ เซน เอ๊ะ ลั่นหน่อยลั่นหน่อย ลั่นหน่อยเด้อ เออเต็มกองเต็มกอง เอแถมให้ลูกค้าหน่อยสิ <laughs> เออเออเออเจ้า ไป ส่งได้เลยคันนี้พอดีนะครับ ท้ายไม่ยาวเกินไป นี่มีลื่นครับมีลื่นครับ ทรงได้มากนี่ทรงขนาดนี้พอดีเลยครับ ท้ายไม่ยาวไม่สั้นนะครับพอดีเป๊ะเลย ข้างๆก็จะเป็นสวนอ้อยนะครับนี่ อันนั้นก็จะเป็นเขาเขาปลายบัตรนะครับเขาปลายบัตร นะอยู่ระหว่างยายแย้มกับ บ้านโคกเมืองนะครับ เนี่ยแล้วก็พนมรุ้ง นะครับนี่ สบายเลยครับเสี่ยฟอร์ด ฝีมือไม่ธรรมดานะครับ โสดนะครับโสดสาวๆท่านใดสนใจนะครับโสดเด้อพี่น้องเด้อ หนุ่มน้อยร้อยล้านนะ อนาคต พูดถึงอาชีพขุดดินนะครับ ผมว่าไม่มีหมดหรอกที่ขุด <laughs> ขุดถมถมขุดอยู่นี่เลยครับ เผลอๆสระลูกนี้อาจจะได้ถมในอนาคต ก็ไม่แน่นะครับ เออ มันมีไปเรื่อยแหละครับมันมีที่ขุดไปเรื่อยมันไม่มีที่หมดครับ ขุดถมถมขุดอยู่นี่แหละนะ บางทีที่ตรงนี้อาจจะขายให้คนอื่นเออ ให้เจ้าอื่น เอ้ยสระอาจจะ ใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับก็เอาถมปลูกอย่างอื่นไป ประมาณนี้ครับ อาชีพนี้ก็ อยู่ได้นานนะ ก็ทำได้ตลอดนะครับ แต่ปกติก็ ถ้าเป็นหน้าฝนก็จอดนะ <laughs> หน้าฝนก็จะไปงานหลวงครับ งานลงบ่อบ่อหลวงนะครับ ช่วงนี้ก็หน้าแล้งก็วิ่งงานชาวบ้านครับ วิ่งงานชาวบ้านได้ประมาณแค่ห้าเดือนเองนะครับ ห้าเดือน เย็บเย็บโอ้เย็บ อ้าวหมดหมดหมดโอ้ยเสียชื่อทีมงานหมดเลย <laughs> อ้าวถอย โอ้ หยอกหยอกนะ เอาไหมเอาไหม เออ นี่ น่าจะรอบเร็วพอสมควรนะคันนี้ แปดสี่หนึ่งนะ ประมาณแปดสี่หนึ่ง เอทีมงานเขาไม่กินข้าวกินปลาหรือไงเนี่ย ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับ อู้เมื่อ จูดัมซิ่งนี่ มาเร็วมากเลยนะ ไปกินข้าววะ เสี่ยฟอร์ดนะครับขับ control สวิงหน้าหลังนะ คนนี้ถนัดสวิงหน้าหลัง เออจัดคันนี้หนักๆหน่อย คันนี้แต่ก่อนแต่งเยอะนะ ทุกวันนี้ไม่เหลือแล้วครับของแต่งหายหมดเลย ราวฟงราวไฟนาทรงนาซ่ากันชนหายหมด เนี่ย คันเนี้ย ท้ายยาวไปนิดนึงครับนี่ เนี่ย หรือว่าช่วงล้อมันสั้นไป ไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าเป็นคันที่เสี่ยจูขับเนี่ยพอดี มองแล้วสวย คันนี้ท้ายเหมือนจะยาวไปนิดนึงนะ อันนี้ตามสายตาผมนะครับ ไม่ได้ตินะครับ <laughs> ไป นี่ มีปีนร่องด้วยมีปีนร่องให้ดู นี่ครับโชว์เลยครับ แรงจัดนะครับ เอาปิดท้ายครับเสี่ยจูนะ นี่นี่นี่คันนี้สวย ทรงได้นะครับ ชอบ ดูจากกระบะก็ประมาณยาวประมาณสามเมตรหกนะครับ เนี่ย เนี่ยได้เลย ความกว้างก็ เอ่อสองเมตรสิบนะครับ ความสูงของกระบะก็ห้าสิบเซนนะครับห้าสิบ โจโจ ปีนร่องหน่อยนะ ปีนร่องหน่อยนะ เนี่ยทรงได้เลยเนี่ยมันต้องขนาดนี้ครับ ผมว่าเด็กไอเมกาคันเมื่อกี้ช่วงช่วงล้ออาจจะสั้นไปนะ เนี่ยช่วงล้อช่วงล้อขนาดนี้อ่ะพอดี สวย <laughs> เฮ้ยพูดไม่หน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย นี่มีโชว์มีโชว์ จ้า จ้า อืม โอ้คันนี้เฟืองได้นะ เฟืองได้พอดีเลยนะครับ นี่ถ้าได้เฟืองขนาดนี้พอดีครับคันนู้นอ่ะ อ่า แรงมากครับคันนี้ เอาละครับ ก็ bye bye ครับผมกับเจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้อง bye bye แล้วนะครับ